รักแฟนเพลง ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เด็กตาดำดำหอบบูดม.3เรียนจบ ไม่หนังระบาด โอ้ย อีสาน จะมากูเล่นตามแม่ค้าขายบอกม่วงเนาะนี่เนาะ
ผู้ใดไล่เห็นเสียคือขวบมาทั้งนี้มาเนี่ย
โอ้ยมาเด้อขอเลยมากินตักกินปอดไปเด้อ
เอาใส่ละศิลปินหน้าเวทีเสียไปใส่ละบัด
ขวัญหนีดีคอขวัญหายขวัญกระเจิง
ผู้ใดเป็นหยัง
โอ้ยมันเป็นหลังแต่ละอีสามยันข่อยลงมาแต่ประตูกลางคุณแม่
ใส่ละอีสาม เดี๋ยวลงไปจังไปเอาตีอยู่หลังห้าง สมหวังสมควรไปนาแตกนาล่าก็สมซ้ำใส่หูว่าอุ๋งอิ๋งสิเฝ้าไปงานเด้ออุ๋งอิ๋งสิเฝ้าไปงาน
จ้าขอบคุณหลายๆอันนี้บ่แม่นอุ๋งอิง
แม่นไผสนา
อุ๋งอ่างว่ากินเราบ่ได้หนี หนีที่แม่ กินบ่ได้จ้าแต่ว่าเงินเราได้อยู่
โอ้ยเต็มปากเต็มคำเนาะ
กินน้อยเดียวเนาะ อย่ามาฉันว่าฉี่เนื้อโทษอะไร กินบ่เบิดไปสิอาบเอาได้บาทเนี่ย ใช่ละผู้ใดสิให้อีกเงินไปเลยได้จ้า
โอ้ย น้ำก็บ่อาบหากินคนเลย
จ้า
อุ้ย เบิ่งอีแม่เราสั่นนะพุ่นน่ะ
ได้เวลาทำมาหากินกันแล้ว
เอามันคือยางขึ้นง่ายแต่มื้อนี้
มายางขึ้นง่ายจะได้แค่เจ้าเกตขั้นแท้ไปตาโดยกระเพาะเนาะ
ว้าผู้ใดคือเฮ็ดดีแท้
อุ้ยกะสิว่ากรรมการเมื่อละละ เป็นเฮ็ดเป็นข้ออ่อนหลอดไว้ดีดี เฮ็ดไว้ถ่ายไงเขาดังหมอลำเด้นี่ มองนั่นผัดมีเฟี้ยงอยู่มองนี่ผัดเกตเฟี้ยงออกเบิดเห็นเหมือนจังไก่
เอาก็บอกพี่น้องแต่จะสามารถเต้นหมองมันไงเสร็จเนาะ
เอามุเจ้าเงินล้านมาถือกันติคือนางขอหล่อแฉลมาคอมาแก
เว้ย อันเอาเงินล้านเนี่ยมันผิดกันอยู่ติ
มีบ่ผิดกันจะได้แม่ข่อยบ่ถือกันกับอันชุ่มอนกรรมการชุมชนกับจุดเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะ
เป็นอย่างไรแย่
เงินลงมาหมู่บ้านละล้านเนาะ
เออ
กรรมการสี่คนปั่นกันสี่คนกับผิดกันสี่คนเนาะ
เหตุการณ์มันผ่านมาโดนแต่ปี4445แล้วครับ
แม่ข่อยว่าตั้งแต่ใส่นี่จะเท่าสู้มือนี่แหละเว้ย
แม่แล้วนี้นี่หนีสินน่ะ
ผิดกันเพื่อนี้นี่โดยเฉพาะ
พอย่ำไรเขาขึ้นแต่เพิ่นได้ไหมเนาะปีใหม่ตอนนี้เพิ่นปันผลแล้ว พี่น้องทั้งหนองผือ
พี่น้องชาวบ้าน หนองสำโรงที่
หนองผือ
หนองผือสำโรง
อำเภอสำโรง
เอาเงินน้ำป่าป๋อก่อน ออกโค้ยค่ะ
คุณค่า เอ้าดีๆนะแม่น้องเพิ่นเป็นอะไร
โอ้ยก็ได้ตัวนี้
ขอบคุณครับขอให้รวยให้รวยถือไว้รวยเบอร์พี่น้องคือสิหมานสุขุสุขคนอยู่ที่มื้อนี้เนาะ
โอ้ย อย่ามาซ้ำเติมเลยนะ
ไอ้เฮ็ดหยัง
โอ้ยจะได้สามงวดแล้วแต่ว่าตั้งใจค่าเลข
เอามื้อนี้มันออกเต็มๆเลยนะครับ
เต็มเต็มอยู่แล้วมันออกมาหาแม่แม่ตัวมันอัน
ตัวไหนมันอัน
โอ้97หรือเนาะ
9779นี่อัน
เออ797เนาะ
มันอันมันอัน
979จี
แมน
เก้ามันกับอยู่กับเก้ากับเจ็ดอะไรยังสัเถียงและถอด
ก็ถือเลย
งวดส้นงวด
เอากะเลขในวันคู่นี่ดิ
วันกู้
เออ
ชุ่มคู่หลังเป็นตาสร้างคัน
เป็นตาสร้างหมอไหน
ปกติหนีค่าเลขย้อนคู่อะไรเดี๋ยวนี้ก็ได้
เอากะ16 61นี่ดิ
ก็ซื้อเลขวันกูอีข่อยไม่ได้ซื้อตัวนั้นเนาะเออ
ซื้อตัวไหนสนะ
ซีซีสุยปีแต่มันถือ
เกี่ยวอย่างกับวันคู่
ใช่ใช่ ได้ขายปะ มันจะทงในบอกคอยไข่จีเจียมเหมือนไหม
ว่าที่เพิ่นเอามาซื้อมาขาย
เอามาขายติ
เออ
แต่เรามันยางแจกเนาะ
กันยางแก่มันสิเหลียมาหอดปานนี้อยู่ที่เห็นว่าเป็นโสโมทีนี่
สมโอทีชีวิตดีโอเลยเลย
อันเราเท่าไหร่ล่ะ เกี่ยงอัพพักอัพ
เอาค้อนคือเป็นสีห่างๆตายกันไหน
พี่น้องมาท่านมาพี่น้องเที่ยวเด้อ
โอ้ยพระเจ้ามาแล้ว
อ่ะ
พระเจ้ายืนเบิ่งอยู่ทั้งสังกะสีพุ่น
ลงเด้ออย่างไร
พนักงานสังกะสี
ทำไมเหรอ
เอาสังกะสีขึ้นไปแอมเทิร์นขึ้นอีกเลย อันมาสักกะปล่อยกันเจ้าของแม่ก็ต้องเก็บอันพระเจ้า
เออ
ให้เก็บเอาบัตรออกคุณ
ห่วยมันสิมีผู้เฮ็ดที่ติแล้วนี่
โอ้ยข่อยนี่ล่ะผู้แรก
ว่าคือสิแน่นอนแต่ว่า
คันว่าของฟรีนี่เขามาตึ้มโลดมาท่านเข้าไป
คัน
อย่าเป้าบอก
คันเก็บเงินเด้
เห็นช่องนี้ว่าเป็นหยังดอก อยากก่อน จ้า
หลากไล่
หลังไล่
เออ
เฮ้ยจะมาหลังไล่
แสดงว่าพี่น้องมาทางเลดหมดเลยนี่
มาเหลียดูลมกับมาตอนนี้
เออ
วุ้ยผัวข่อยไม่มาใส่เสียสีสมดิเถอะ บ่แม่นสมแต่เสียได้อนั่นน่ะ
สมแบบไหน
กินแห่งสมค่ะ
ว่าไปตัวจีบกันเบิ่งเจ้าของเนี่ยมันก็หลากหลายคือเพิ่นว่าอีหลีนั่นล่ะ ใส่แน่สบู่สมุนไพรหญิงอ่อนน่ะใส่แน่นั่นน่ะ
โอ้อันเขาแจกอยู่วางเว้นน่ะนะ
แมน
อัน3 ก้อน 100 6 ก้อน
มันจะดีเศร้าหลากหลาย
โอ้ยมันดากไล่คือเก่าหรือมันสบู่ถูหนาเนาะคือ
เอาถูได้หมดตัวได้เลยเย่
โอ้มันได้ยุติ
ได้
เด็กน้อยหางเคียงแห่งดาข่อยอยู่หัน
ได้ว่าจังไหน
ไม่ใช่นี่ไปนั่งเบื้องหน้าเบื้องหลังไปนั่งทับสอดท่านมันจีดาขึ้นแหล่แต่ว่าจัน พอแล้วมานั่งสอดท่านแม่กินมาแหล่แต่เก่าข่อยว่าเสีย เอาขอเสียงหน่อย อ่อนซ่อนแม่ขั้วบ้านเฮาเด้
เป็นจังไหน
ไปกินข้าวปุ้นอยู่โรงครัวยัน
ได้ยินอยู่พุ่นอ่ะทีมงานส่งขอความไปหาเลยเฝ้ามาเด้อเฝ้ามา เขาปุ้นแซ่บที่สุดในสามโลกเพิ่นว่า
ข้าวปุ้นแซ่บแต่ว่าน้ำยาไปโตกินไหลบ่ได้เด้น้ำยา
เป็นหยัง
โรคไตถามหาแล้ว เฝ้าหยอกแม่ขั้วบ่ได้ซื้อดอก
มันเป็นจังได
สมมาหุ้งตำโคกไหนเข้มโคกนั่นแม่
บ่เข้มบ่ได้แต่คนส่วนหลาย
ที่แรกไปว่าสิบ่ใส่ได้ประแดกย้อใส่ด้วยเดี๋ยวจะได้มาเข้มปั่นใส่เกี่ยวเลยเว้ย โอ้ยมานอนพักอยู่โรงเรียนคดีอยู่ดอกที่แรกมานอนอยู่ในวัด
เออ
มือบัดที่แรกเขาเจ้าสอยดาวมันบ่
ครับ
กับพ่อได้นอนอยู่ดอกว่ารถแห่เขามานี่ตี บึมบัมบึมบัมเขามาจักว่างานแกงจักว่าซุ่มจีมีแห้งกันจักทั้งพี่กับบวงสรวงอู้บวงสรวงบนธรรมดา
เป็นยังไง เอาขันมาทางพี่มีแห้งกันก็คือเห็นรถแกเงินเข้าไปทางพี่อยู่สนะ
เอาข้าเจ้ากับจิเกไปมีแห้งน้ำกัน อันนี้เพิ่นบวงสรวงปูเวศ
โอ้ปูเวศสุวรรณเบิกเนตรเบิกเนตร
สุวรรณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนั้น
ครับ
พี่น้องไปเอาโซ่ใส่น้ำเพิ่นไป
ไป
เด้อ
ไปเด้อ
แล้วสิยืนอยู่กลางวัดนั่นละโอ้ยเป็นตาศักดิ์สิทธิ์ไหล
ปีนี้ก็ถือว่าบุญกุศลสาวน้อยแพงได้มาโอกาสมาซอยการซอยงาน
จ้า
ขันห้าปีหน้าฟ้ารุ่นกันห้าเหรียญที่ลุงที่ใจว่าจ้างสาวน้อยแพงมาซอยการซอยงานอีกนะเด้อ
อุ้ยจ้างตัวคือได้ยินข่าวว่าตั้งอีกคณะหนึ่งพุ่น
หัวหน้าโจเพิ่นสั่งผลงานบ่หยุดบ่หย่อนตัว
สร้างขึ้นมาอีกคณะหนึ่ง
สร้างขึ้นมาอีกคณะหนึ่งตั้งแต่คณะนี้ก็อยากให้ลูกน้องกินอิ่มนอนอุ่นเห็นว่ารถทั่วรถแอร์จอดเต็มเลยบ่ได้ใส่รถพัดลมเลยครับ
โอ้ปีนี้ใส่รถแอร์เบิด
แมนครับ
แต่ว่าขั้นไปชีแอร์ห้างดีดี
เอาคือสิห้างรถไม่ได้ครับ
ว่าแต่สตาร์ทขึ้นย่ำได้น้ำแอร์ไหลถึกอาจารย์ใจเปียกเบิดเอาลง
อุ้ยสัมพ่อแมนข่อยว่าท่านถามข่าว ก็สิย้อนน้ำแหม่ถือตีหัวหลงหัวหล่อนอยู่นี่
สิแมนคือไดบุญ
อาจารย์ไพจิตรนางขัก
อาจารย์ไม่ คันเราคือรถได้เล่าหลับรถตัวอาจารย์ไพจิตร เราเข้าปริวาสกรรมเพื่อได้บุ
สร้างวงใหม่จ้ะ
สร้างวงใหม่
สาวน้อยลำเพลินโชว์
อู้ทุ่มทุนไป20 กว่าล้าน
20 กว่าล้านครับเป็นงานสั่งผลงาน
โอ้ เอาไม่ค่อยเบิ่งเลยนะ
อยากเห็นพระเอกตี
เอาตัวอย่างเสิร์ฟ
เปิดวงวันที่31 สิงหาครับ
เออ
สาวหน่อยลำเพลินโชว์เอาพระเอกหน่อยมาสะก่อน
เอาพระเอกน้อยๆมา
เอาบักลามาลูกมา
นั่งดีๆนะ
เปิดตุนเปิดตัวก็พี่น้องทั้งสำโรง
มาขึ้นพี่บาทแท้
แล้วสมมติว่าคานี่ มีน้ำเสือว่าขุนแผน
โอ้เสียงดีของ
พ่อแม่เอ๋ย เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียไปมีสู่ วันทองเอ๋ยกูสิบูเทมังชีว่ามึงจะต้องหมุน สั่งมาสูญแท้มือนี้ชีว่าเจ้าสิบ่ยัง เอ้ยน้อง
โอ้นี่ลูกพ่อลำเพื่อนเล่นนี่
สมมุตินามเป็นต่างท่องเรื่อง
กูเขายังเขาเป็นพัก
ข้าน้อยเอกมีนามแล้วว่าขุนแผน
โอ้ย พี่ป่าจะมาซื้อค่อยแข็งสั่น
ขุนแผน
โอ้ฟังดีเลยเว้ย
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวนี้สิบปันสาหาบาลือเขากระบอกว่าเมียเขามีสู้ไหม
โอ้
มันเจ็บใจเอาแท้ๆเมียนั่นก็สั่งเป็น
อีวัน หัวไปลง เมียเล่นสู้
วัน โอ้
เล่นสู้ครับขุนสร้างคุณนี้
อีวันทอง ในที่สุดมึงก็มาอีอ๋อก็มาขุนสร้างอยู่นี่นี่เอง
นั่นหัวน้ำก่อนเหยียบโตตาย
มันเจ็บอกปันไฟไหมมันเจ็บใจปานฟ้าผ่า รักกู หลงกู รักกู
อะไร มึงสิมารักกูหลงกูแม่มึงอยากมันบ่ขังดอก
ไอ้แกไม่จังสิขัง
มึงอยากให้มันขังกูสิบอ
เป็นยังไง
ลงลิ้นที่ละ
โอ้หน้าด่าคล้องเลยนะ
เออ อุปอด
เนี่ยยังสนใจอยู่ว่าเศร้าอยู่ป่ะเนี่ย
ข่อยเห็นแล้วบานนี่ข่อยจะแก้มือใสิ้นเดือนเนี่ย
ไม่ยังอีก ฮะ
ก่อนจะแก้มือสิ้นเดือนเนี่ย
แก้ยังอีก
ก็ได้ตัวดี
ตัวไหน
ไป ดึงขึ้นสองแปด เสื้อคอยโดนอ่า
มันยังเสียว่าตัวเก่าอยู่ดิ
แก้มือน้ำข่อยสองแปด
เหมือน2,000 ย้อนย้อนจะว่า
โอ้ยบักบ้าเลขบ้าหวยเอ้ยจะแม่นมึงคือหัวหน้าเนาะ
ไม่อย่างครับ
อุ้ยหัวหน้ากูบ่ซื้อเลขซื้อเบอร์ดอก
บอกคิวคือเพิ่นเนี่ยกับไข่สองแปดแม่มึงตี
ไม่ยังหัน
ไข่หำกูแปด
อุ้ย เออเนาะ อุ้ย โอ้ยเนาะ บันทอง มึงสังมีจิตใจสัวสาหัว
ฟังฟังกูด้วย
ฟัง ไม่ยังไป
หนูไม่ใช่วันทอง
ไม่ใช่วันทองแล้วเธอเป็นใคร
เป็นเจ้าภาพ
อุ้ย เจ้าภาพบ่เด่น อุบาท หน้าก็เป็นแต่เป็นเจ้าภาพหมอลำไห้
ห่วยเจ้าภาพกูสิมีเจ้ากับหนายี่ติ
อุ้ยขนาดจะสิไปพ่ออยู่ป่าเก็บเห็ดขอแรงบ่คิดชีวิตเอง
ยังจะไม่ขี่ไล่ปะนั่น
อุปาทหน้าแม่
ไม่หยัง
อุ้ยอยู่แก้มมีหอนขโมย
ไม่หยังขโมย
ลักยิ้ม
มึงเห็นเหรอ โอ้ได้สวนมึง
โอ้ อุ้ยเอามือคำเดียวจะมากันนะ แม่มึงมาคือแต่บาดเดียว
คือนั่งห้ามนั่งแบบไปสิ
อุ้ยคือทางห้างนี่แม่ แต่ว่าเบิ่งเหลี่ยมนี่ก็คือเลย
คือจังไหน
คืองูเหลี่ยมอีหมานี่
พี่น้องสาด้านหลังเนี่ยว่า
ยกมือขึ้นดู
ยกขึ้น
ว้าย
ไม่หยังอีก
แม่เอ้ยลูก
ห่วย
ล่วงลำพังกายขออภัยหลายๆเด้อโหสิกรรมเกิน
อุ้ยคนที่คอยลุกเลยเป็นอย่างล่ะ
อุ้ยเจ้าประจักษ์อีหลีบ่เดี๋ยวนี้
ไม่หยัง
ว้ายนี่แหละอนุสาวรีย์กะหรี่เยาวชน
มาแม่บาทเด้
อุปาท หน้าเจ้าภาพแม่
หมอลำติดนี่
หมอลำครับ
หมอลำจะได้จะมาห่างคักแถวนี้
เบิ่งหมองไหนจังมาห่าง
เบื้องหน้ากว่ามันหลุดเบิดงวดแล้ว เอาเหนียว
มักการแสดงที่ครับแม่
บอสไปซื้อแฟบซักได้สุดมึงน่ะนะ
มันเป็นอย่างครับ
เหม็นกุย
เอ้าเหม็นกุยมันสิยากเลยโฆษณาอยู่คนหนึ่งนั่นแหม
อันใด
แม่ง
เอ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายหอมสดชื่นนานสามเท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่าย ซักก็หนีล่างก็หนีหอมไปสามบ้าน
บ่เหม็นบ่อับวันทำไม
บ่
บ่บูดอุ้ยซื้อไปซื้อใส่อยู่เลย
จังสั่นเหรอไปซื้อใส่กัน
อันนี้ว่าแม่นวันทองมาติ
ไปอย่างเมียน
เอาหมอลำมีอย่างจะมายอมแท้
ยอมยัง
มึงใส่มาอย่างถุงเท้าจริงเดียวนั่นนะ
เออ
ลงไปทางหลังเวทีมันบ่มีห้องน้ำไม่แกงก็บ่มีน้ำล้างก็บ่มี ตอนแม่นทุ่มเต่าเจ้าของนี่ละเซ็ตไว้
เอากระเทิงไทยเจ้าคือว่าล่องหนองสาทั้งหลังนั่น
อุ้ยน้องสากับปาน
มองพักหลายๆนั่นน่ะ
น้องสากับปานมันมีน้ำเนาะ มือต่อยตั้งสิไปยองน้ำออก
โอ้ยเนาะ
ไม่ยังละบัด อัน วันทองอยู่สากเลย
เอาเจ้าเป็นคนแรกที่ออกมาแม่
เอาดิ
เอาพ่อโสกันวัดที่เลยนี่
เอาพอท่านขายวันทองมาแม่นบอก ผมคุณแผนต้องมาขายวันทองดิ
เอาไก่คุณสร้างเขาออกมาสะกอนวันทองออกมาสะกอนจังมาหาเขา
บอกครับ
สักลงไปจังขา
โอ้ออกมาฉากไหนจังขา
แม่
อุ้ยขอโทษหลายๆฉากครับ
โอ้โหแม่ตามป้าตามแย่งมือจะนึงขึ้นมารับหอแตกนี่แม่ ที่ไปใช้ละบาดนี่
นำหาอ่อ
เอาหยุด
ฮะ
เอาพระเอกรอๆมาเบิ่งเจ้าจะเผา
อยากเบิ่งแบบรอๆสิ
จ้า
เอาบักลาผู้คัดไปลูกๆมารับบทนี้เลย
ว่าเดี๋ยวตัว
ไม่อยากยืดสิงูเหลือมมากเลย
เขาเจ้าตื่นเขาเจ้าท่วงกันดิ
ไม่อยาก
ผีตาแหกคักคักว่าหันหลอกคอยอยู่นี่
ห่วย
หลอกแล้วแล้วหายโตเลยแม่
มันสิหายไปใส่
ว้ายนั่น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 
อยู่นำกันกันโดนกันดีจะมาหาทวงกันนะเว้ย
ผี
อยู่ใส่เลยนี่
อยู่ข้างเจ้า
โอ้ยเข่าที่ปากไว้ก่อนตกใจ ตื่นยัง
อุ้ยสังกล้าถามแต่
ตื่นยัง
โอ้ยกระตื้นเจ้านั่นตัว
มันตื่นหาคิดแต่อย่างคนรอคนนี้เนาะ ยา
แม่มึงเสียวหัวไปทีเดียวนี่ ว่าใจเนี่ยก็รอด
ไป มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
บ่รู้
อีเวอร์
เจ้าคือจักชื่อเขา
กูสมมุติ มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
บ่รู้ พี่
ยา
บอกเขาได้เหรอ
ว่าอย่างก็บ่ว่าเว้ยมีแต่หัวกับหัว
ผู้ที่มาถามเนี่ยเขาจะของเขามาบอกเขาไปมาแล้วรถเลยนี่
โจรและมหาโจร
ว่าโจร
ขามาแล้ว 999 ศพ
มานักขาทัศนะ
มึงมีหลายศพที่พัน
มา ก็ตายก่อนกู
โอ้ย เขาขามาแล้ว 999 หัวได้นั่นไหม
โอ้ย
อันบักปอบนี่คือกันนี่กันไหนถืออยู่ดาบข้ามือจะไปยังเขาแลนหนีเขาวันนี้
ดาบบอก
เป็นจอมโจร
จอมโจร
โจรชื่อว่าจังไหน
ชื่อหยังบอก องคุลิมาล
องคุลิมาลมันบ่มีหรอก อมปริมาณนั่นน่ะ
มาตัวกู
เออ กูได้มาเนี่ย
อุ้ย เฮ็ดก็เฮ็ดมันนายเมียไม่สมเขาย่านแน่
ฮะ
ดาบก็มีในมือ เป็นขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ มาย่านซ้ำนี่ทีเดียวนี่
มันไม่ย่านบ่
ทำหน้ามันยังเงียบหน่อย เขาย่านแล้ว เขาย่านแล้ว
มึงให้กินดังเจ้าของได้ไหม
พ่อไปทั่วทีปทั่วแดนไป กินดังไม่ใส่
มากินไหมว่าหัน
เอาเฮ็ดมาดู
จะมาของมันจะมาไปยาก
เมื่อกูเกือบตาย
เป็นหยัง
จะแตกบังเจ้าของแล้ว
คนหยังกินดังไง
เอาชีวิตออกมา
เอา เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
สิมาฆ่ากูจังได๋บัดนี้
เศร้าเป็นนักฆ่าซะ กลับจิตกลับใจซะ
บ่ได้
เอาเห็นพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นสำเร็จอรหันต์แล้ว
อันนั้นพระ อันนี้องค์อรหันต์ ย่า เอาชีวิตลงมา
โอ้ย ขอชีวิตซะ
กันจะได้เอานี่มาแลกเอา
เออ ให้เขาไป
พอชัดเจน
มันเป็นหยังเหรอลูกพี่
โอ้ย
เฝ้าเต้นเฝ้าเต้นเลยเพิ่นเขียวอยู่บ่น่ะ
เฝ้าเต้ย เฝ้าเต้ย เฮ้ย เอามันๆ เด้อ ผู้ใดมาเต้นกูสิยิงหีมันเบิ่งเอา จับมือนะ มาเต้น เต้น เต้น โอ้
โห นี่เรียกขนาดลูกน้อง
จะมาแตกเลยทีละบาท
โอ้
ปะโถ อียาปากหมา อียาปากเลือด อ้างตัวเป็นยา
พยุน
นะ
จินตลามาหัวข่อยจี
ไม่ยังจินตลา
ฟ้า พาเปียง
อะไร
อันนี้กับว่าฟังฟ้าฟังไฟหยังแล้ว
เป็นยังไงนี่
เอาไปตีเขาเห็นหยัง
น้ำหายากินเขา
มึงล่ำเลียงไหนเอีย
ยากินปิง
ไม่
มันกูตายย้อน
ยาเลยนี่
เอาตัวเหรียญเป็นตัวไหนล่ะ
ที่เกี่ยวข้อง น้ำหายากินเขา
ยากอีกแล้ว
เออ
เอาสองไอ้ยังบอกว่าท่านได้เข้าใจผู้นี้มากมาอีกแล้วบ่ที่นี่
แน่
เอายางไปนี่สักวันสักวันสั่นน่ะ กูรักเอกของยังว่ามันสิรักเป็นนางวันทองโมเมนต์ตัวสั่น
ออกมาขายได้เงินเสีย
หนูเป็นนางวันทองอะไร
ฮะ
หนูเป็นนางวัน
นางวันทองอะไร
นางวันทอง
เอาโอเคใครจะสั่นเด่นเนี่ยนี่โอเคเออ
ผู้ใดม้วนพระมาอีกแล้วบัด
เล่บนเอาตุนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหัก สื่อเมลาวดีน้อย
จังไหน
ใจพี่ยังแขนห้อยนำนางลูกเสาคำปฏิบัติทั้งทั้งคำวันดูใด เพราะใจอายห่วงแต่นางเอิญ แม่นี่
เป็นอย่างว่าจะใส่อี
สูถะ
สาธุ
อีลาวดี
เอา
อีคนหลายจิตหลายใจอีสมรอมอีสมปอง
อ้าว
มึงหลบมาอยู่นี่เชี่ยวหรือกูตามหามาแทบพักพลิกแผ่นดินเลย
อ้าว เจ้ากูสิปีบดังเอาอยู่นี่
ไม่เอา
ออกมากระดาโพโวเพเวบ่เบื้องหน้าเบื้องหลัง
บ่ได้ยังไงมึงหูว่ากูตามหามึงแทบพลิกแผ่นดิน
ตามหาแล้วก็นั่งเข้ามาเอาอยู่นี่แหม่
มานั่งเฮ็ดหยัง
ค่อยเป็นเจ้าภาพ
อ่ะ
ค่อยมาเป็นราชดี
เจ้าภาพ
เจ้าแม่นไผ่
เลวัดบ่แม่นเลบาน
โอ้เรวัด
ใช่แล้วสิ
เปลี่ยนเล่นโตไหมเลยบ่ต้องเล่นเลวัด
เล่นตัวไหน
เล่นโตนี่มันสิคือที่สุด ไส้อิ๋ว
กูว่าเล่นเรื่องไส้อิ๋ว
มันเป็นอย่างไรลีปวง
ผ่านหาน้ำทับใส่ปีดก
เอาสิไปซ้าย
เอาเงิน
ห่วย
โอ้
อายุวันนังสุขังพโล
อายุวันโนสุขังพลัง
อันเดียวกัน
ไปพร้อมไปพร้อมไป
นี่บอกสุวัฒนะ
แม่หยัง
โอ้ยแต่ว่าท่านแล้วอยู่
บ่หันแล้วแล้วบ่หันแล้วบ่หันไข่เจ้า
เข้าใจได้เลย
เจ้าน่ะพอดันเดียวคอยป้อมักเลี้ยงนี่
แต่ว่ารับเรื่องนี้ก็ดีได้แหละเนาะ
เนี่ย
เอา
เรียกว่ามันมีแต่ขาลั่นฟันแท่งกัน
มันมีเนื้อหาสาระมันมีประโยชน์
เออ
อันนี้ท่านซาดกเขาเอิ้นน่ะ
นิทานชาดก
ใช่
เออเอากันจังสันรับเรื่องนี้ล่ะสัน
ไปบอกเขาร่ำเรื่องนี้แหละ
โอเคอ่ะรับเรื่องนี้แล้วรับอย่างรับรับเนี่ย
เอาละ จากนั้นขุนแผนตามหาน้องอีวันทองสะสัวหัวมันมีอยู่แล้วผมมันจะสร้างเวร นานกลัวแล้ว ถ้ากูมาเห็นกับตา กูจะบ่รู้เลยว่ามึงมีจิตใจซัวซ่าขนาดไหน แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็บ่ไหวเว้น อีวันทอง จิตใจของมึงเนี่ยมันเสื่อมเสียศาสนาซะเหลือเกิน หมดนี้แล้ว กูจะตัดคอมึงเสียประจานเพื่อบ่ให้เป็นเยี่ยมอย่างแก่ชาวบ้านชาวเมืองมึงตาย
โอ้ เท่านี้ โอ้ยบักปึกหลวงเอ้ยเอา
ดี <laughs> ขอตัดคอมึงเสียบประจานมึงตาย โอ้บอกคุณสั่ง
นี่สิ มีเปล่า
มึงที่ไปใช้
มึงสิไปใส่
มึงอย่าวิว่ากูได้ชั่วมือเนี่ย กูไม่ค่อยสบาย เอานิ้วมึงมา
โอ้โห
อันน่ะกูไปอยู่กับมึงแอบไม่ชูกับพระมึงเหรอ เรียกพระหน้าตาดีๆกูว่าอย่างบอกเรียกเอาพระหน้าตาคือลิง
โอ้ยแล้วมึงหนามึงแม่กลัวมันซีนยำไข่ไว้แม่
โอ้ยบักผีไกวกอง
กองไฟ
เอานิ้วมึงมา
อ้าว
มึงอย่าเสียงนิ้วเอานิ้วมึงมา
เอามันเลย
เอออยู่ปะไดกะว่าเศร้า เอออยู่ปะกูสิตืมแม่มึงอีกใช่ปะ
คือดังดี
แบบไหน
คือดังดี
ใส่เบิ้งดุย
บ่ดัง
คือเอาไว้ไก่
เป็นไงแหลม คอยเจ็บดิ เจ้ามีหน้าที่ไปเล่นบังไฟกับไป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 
แม่มึงสิกลางคืน ผู้ใดจูบบังไฟกลางคืน วัดบังไฟปัว
เฮ้ยถอยลิงมาเกี่ยวอ๋อ
โอ้ยมึงก็ถอยกันนี่มันอีวันทองเมีย กูสิเป็นคนหากันเองพวกมึงถอยไป
เอามันเลย
เดี๋ยวกูตัดคอทิ้งเลย หยุด
หยุดนะบักองค์ปริมาณ มึงเสียวบ่นิว มึงเสียวบ่นิว ยากแท้ ขาดพระเขาสองเทียสามเทียจะตีหัวกูนี่
ฉันไม่รู้นะสันนอนนา
โอ้บอกเลขบ่ถือละยายวัดบ่มีวัดสิอยู่ร้อนหน้าละวัดตี
3 ปีย้ายวัดละกู
โพดเนาะโพดซา ใส่มาอย่างหลักถุงมือใส่มาอย่างหลักถุงมือ ถามแน่ ปฏิโต
เล่นหนักแค่เพิ่น
เคยกินบ่ลูกปืนเนี่ยเคยกินบ่
เมื่อวานนี่กินกระปนสองกระบอกสบมต่อยหอต่อสะดอกขอร้อง
แล้วก็ว่าอย่างไปทีบทั่วแท้พระอิหลีตินี่พระอิหลีแท้ๆ
เอามาดิ
ใจเบิ่งดู
เฮ้ยจังสี่บ้าง